สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องกาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel นะคะ ตอนนี้สดนะคะ กำลังขึ้นไลฟ์สดจาก Zone of Asia Art Gallery จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานนะคะของเอ็ดการเป็นประจำนะคะ ทุกวันท่านจะสามารถนะคะได้พบเจอนะคะกับเอ็ดการนะคะ กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ซึ่งเป็นชื่อช่องนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วย ซึ่งอยู่ทางด้านบนนะด้านบนขวามือของท่านผู้ชมนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะเดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้วันนี้เดี๋ยวนี้นะคะ ขึ้นไลฟ์สดจากโชว์รูมอาร์ตแกลเลอรี่นะคะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ รอเพื่อนๆนะคะเข้ามา ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับ เพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนเพื่อน สวัสดีอีกครั้งนะคะ ก็ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ เข้ามา ในช่องกาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel นะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะ ขึ้นไลฟ์สดเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ใน ในรอบเช้านะคะ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงกว่านะคะ แอดการก็ออกไปซื้อน้ำเปล่ามานะคะ เพราะว่า วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ เจ็บคอ เพราะว่าเมื่อคืน เมื่อวานเอ็ดโดนฝนนะคะ ไปนิดนึงนะคะ ตอนกลับบ้านนะคะ มีฝนตกนะคะ ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ ดื่มน้ำข้างๆ ขวดน้ำของเอ็ดนะคะ อาจจะ ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่เพราะไม่มีขวด ไม่มีขวดเล็กนะคะ แบ่ง ก็เอ็ดการ จะพาเพื่อนๆนะคะ ขอสลับหน้ากล้องนิดนึงนะคะ เพื่อนๆคะเหตุการณ์นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะเดินพาชม จะนะคะเดินพาชมนะคะ ภาพเขียนรอบๆนะคะ ในอาร์ตแกลเลอรี่แห่งนี้นะคะเราจะนอกจากจะมีภาพเขียนแล้วเราก็ยังมีนะคะ รูปปั้นนะคะ มีพระนะคะพระเก่าโบราณนะคะ เป็นพระพม่านะคะ ได้เช่ามาจากพม่านะคะเป็นพระพม่านะคะ ทำด้วยเลกเกอร์นะคะแล้วก็ไม้นะคะแล้วก็จะมีช้างโบราณนะคะซึ่งเรา ซื้อมาจากประเทศอินเดียนะคะ นี่คือนะคะภาพรวมนะคะภาพรวมใน อาร์ตแกลเลอรี่แห่งนี้นะคะมีภาพเขียนมาจากทั่วทุกมุมโลกนะคะเช่นประเทศเวียดนาม ประเทศไทยนะคะพม่านะคะ ประเทศอเมริกานะคะ ประเทศจีนนะคะภาพเขียน <coughs> ภาพเขียน มาจากหลากหลายนะคะประเทศนะคะในทวีปเอเชียแล้วก็ยุโรปนะคะโดย ผู้จัดการทั่วไปนะคะของบริษัท Zone of Asia นะคะได้ ทำการประมูลนะคะแล้วก็เจ้าของบริษัท Zone of Asia ได้ทำการประมูลนะคะ มาจากต่างประเทศนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้เหตุการณ์เจ็บคอนะคะเหตุการณ์ก็จะต้องขอดื่มน้ำ ขอโทษเพื่อนๆนะคะพอดีไอ เพื่อนๆคะนี่คือภาพเขียน เหตุการณ์ขอสลับหน้ากล้อง สลับหน้ากล้องนะคะวันนี้ มาชวนเพื่อนๆพูดคุยหลังอาหารเที่ยง หลังอาหารเที่ยงนะคะเราก็จะมาเชิญเพื่อนๆพูดคุยขออนุญาตนะคะดื่มน้ำ น้ำเย็นๆสบายนะคะไม่เจ็บคอ เหตุการณ์ขออนุญาตนะคะ ทานวิตามิน แล้วก็เดี๋ยวทานยาความดัน เพื่อนๆคะเหตุการณ์นะคะจะทานแคลเซียมนะคะ นี่คือเม็ดยาแคลเซียม แคลเซียมบำรุง แคลเซียมบำรุงนะคะบำรุงกระดูก นะคะเป็น แคลเซียมนะคะบำรุงกระดูก ให้แข็งแรงนะคะก็ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ทีเอ้ย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆนะคะหยิบ ยังไม่มีใครเข้ามานะคะเราเพื่อนๆหยิบ หยิบยาความดัน ยาความดันคลินิกมันจะทำยาความดัน วันนี้วัน วันนี้วันเสาร์ ทานยาความดันที่ไหน ยาความดันสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้กำลังนะคะ ไล่หลอกเพื่อนๆให้เข้ามานะคะในห้องชวนพูดชวนคุยนะคะเข้ากันมาแล้ว ก็ชวนพูดชวนคุยกันได้นะคะ วันนี้นะคะเหตุการณ์ก็ได้มาไลฟ์สดนะคะที่ โชว์รูมนะคะ อาร์ตแกลเลอรี่แห่งนี้เป็นประจำนะคะจังหวัดภูเก็ตนะคะอาร์ตแกลเลอรี่โซนออฟเอเชียนะคะ ตั้งอยู่ที่ ห้างนะคะตั้งอยู่ภายในห้างปอโต้เดอภูเก็ตนะคะซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้านะคะในย่านลากูน่านะคะ อยู่ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเชิงทะเลนะคะอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ เหตุการณ์ก็นะคะกำลังนะคะ ถ่ายรูปนะคะให้เพื่อนๆนะคะได้ชมบรรยากาศ ภายในห้างนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังพาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะภายในห้างปอโต้เดอภูเก็ตนะคะซึ่งเป็นห้างที่อยู่ ลากูน่านะคะประกอบไปด้วยโรงแรมห้าดาวนะคะเช่นโรงแรม เชอราตันแกรนด์ลากูน่านะคะดุสิตลากูน่าลากูน่าบีชคลับนะคะดิอารามันดาและก็แบนยันทรีนะคะและมีโรงแรมนะคะอีกหลายๆโรงแรมนะคะเกิดขึ้นนะคะ ในที่ ย่านลากูน่าแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเชิงทะเลนะคะตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะหรือว่าเลพังหาดเลพังนะคะของจังหวัดภูเก็ต ในโบราณมีชื่อว่าเลพังนะคะนี่คือ บรรยากาศตอนนี้มีเม็ดฝนนะคะ ลงมาประปรายนะคะแอดการนะคะกลัวว่าจะเป็นไข้นะคะเพราะตอนนี้แอดการเจ็บคอ แอดการขอหลบนะคะฝนนะคะ อยู่ภายในร้านก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะนี่คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศท้องฟ้านะคะท้องฟ้าแจ่มใสนะคะค่อนข้างแจ่มใสมีแดดออกนะคะนี่คือ บรรยากาศหน้าร้านตามเคยนะคะเพื่อนๆก็จะมีนะคะ ใบเตยหอมนะคะซึ่ง ใบเตยหอมปลูกเอาไว้นะคะปลูกเอาไว้ทางห้างได้ปลูกประดับเอาไว้เพื่อความสวยงามนะคะก็จะมี ก็จะมีนะคะคลองนะคะซึ่งเขาจะเลี้ยงปลาตัวเล็กๆเอาไว้นะคะ เหตุการณ์ก็ ถ่ายนะคะบรรยากาศหน้าร้านนะคะหน้าร้านโซนออฟฟิเชียนะคะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะเพื่อนๆนะคะ ณขณะนี้นะคะเหตุการณ์กำลังขึ้นไลฟ์สดนะคะช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายโมงตะกี้ ตอนนี้ขึ้นไลฟ์สดมาได้เก้านาทีแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะนี่คือนะคะบรรยากาศภายในห้างปอโต้เดอภูเก็ตนะคะซึ่งเป็นห้างอยู่ในย่านลากูน่านะคะประกอบไปด้วยโรงแรมห้าดาวโรงแรมเชอราตันแกรนด์ลากูน่าเป็นต้นนะคะ ก็จากที่เหตุการณ์ยืนอยู่ตรงนี้นะคะเดินตรงไปด้านหน้าก็จะเป็นถนนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเดินไปด้านหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ ห้างบรรยากาศดีน่าเดินนะคะเพื่อนๆห้างบรรยากาศดีน่าเดิน จะมีร้านรวงต่างๆนะคะเกิดขึ้นที่นี่นะคะเช่น Y Connection นะคะ ในตึกนี้นะคะในร้านนี้นะคะถ้าเดินออกไปอีกก็จะเป็นร้าน Y Connection นะคะก็จะมีอาหาร เครื่องดื่มต่างๆนะคะแล้วก็ บริเวณด้านหน้านี้นะคะ เพื่อนๆคะกลางคืนนะคะจะบรรยากาศจะดูดีน่าเดินโรแมนติกนะคะกลางคืนแต่ตอนกลางวันตอนนี้ก็จะมีแดดออกนะคะก็ นี่คือด้านหน้านี้จะเป็น food court นะคะเซ็นทรัล ด้านหน้านะคะด้านหน้าตรงนี้จะเป็น food hall นะคะ food hall นะคะ เหตุการณ์จะขออนุญาตนะคะเพื่อนๆนะคะ เหตุการณ์จะขออนุญาตนะคะนำเพื่อนๆเดินเข้าร้านนะคะเพราะตอนนี้คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศหน้าร้านข้างร้านนะคะ บรรยากาศหน้าร้านข้างร้านนะคะ บรรยากาศหน้าร้านข้างร้าน ถ้าหากว่าดึงภาพเข้ามาใกล้ๆภาพจะแตกแล้วก็ไม่ชัด เพื่อนๆคะนี่คือบรรยากาศนะคะ ด้านข้าง ภายในห้างนะคะ อืม อืม สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะก็ตอนนี้เรากำลังไลฟ์อยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะตอนนี้มี เพื่อนเข้ามาใน ในห้องของเรานะคะหนึ่งท่านแล้วนะคะแอดการตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่นะคะจาก Gallery Zone of Asia นะคะเช่นเคยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะได้ชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆชมบรรยากาศในอาร์ตแกลเลอรี่แห่งนี้อันสวยงามนะคะก็เพื่อนๆช่วงบ่ายแก่ๆนะคะก็รับชมภาพเขียนนะคะ ภาพเขียนบรรยากาศในร้าน ยินดีต้อนรับทุกท่านหลังอาหารเที่ยงนะคะเข้ามาคุยกันมาเมาะแม่แม่นะคะคุยกัน เราคุยกัน ด้วยความสนุกสนานเฮฮามีเรื่องอะไรนะคะท่านสามารถเล่าให้แอดการฟังได้นะคะแอดการก็จะช่วยแก้ปัญหาให้ท่านนะคะ ตอนนี้นะคะแอดการก็ จะวางกล้องนะคะวางกล้องนะคะ เช่นเคยนะคะเป็นมุมที่เราจะ ต้องนั่งผ่านตรงนี้แอดการนะคะเดินออกไปด้านหน้า ตะกี้เหนื่อยมากค่ะโอ้ย แอดการเพิ่งจะนะคะทานยา ทานวิตามินนะคะตะกี้เพิ่งจะทานวิตามินตัวนี้ก็ เอ่อคาล คาลมันติพลัส คาลมันติพลัสนะคะ เพื่อนๆนี่คือยาบำรุงนะคะแคลเซียมบำรุงกระดูกของท่านให้แข็งแรงนะคะแอดการจะต้อง ทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะทุกวัน ทำไมด้านนี้มันมาบังอยู่ ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ มีตัวนี้มันมาบังอยู่ บรรยากาศภายในร้านนะคะเพื่อนๆ ภายในลาภายในอาร์ตแกลเลอรี่ภูเก็ตแห่งนี้นะคะ อาจารย์ก็จะต้อง ปิดหน้ากล้องนี้ทำไมปิดไม่ได้ กำจัดให้บางสิ่งบางอย่างออกจากหน้ากล้องเรา ทำไมทำไม่ได้ หน้ากล้องมีบางสิ่งบางอย่างนะคะมาขัดขวางอยู่นะคะเพื่อนๆเป็นการอยากจะกำจัดนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ในโทรศัพท์เอ็ดการนะมันมี โอ้ย ไม่ชอบเลย สวัสดีจ้าดีจ้าเดี๋ยวขอเขียนคอมเมนต์ก่อนนะจ๊ะ ดีจ้าพี่การ ก็จะมีนะคะคนเข้ามาให้กำลังใจนะคะหนึ่งท่าน <coughs>